สวัสดีครับผมกบนาครับ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับแม่น้องน้ำขิงครับ หลายคนครับ อาจจะ เพิ่งฟัง หรือหลายๆคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อเนาะผมเล่าความฝันของแม่น้องน้ำขิงคือ2ครั้งครับ2ครั้งแล้ว ถ้าเทื่อนี้ก็จะเป็นครั้งที่3ครับ ล่าสุดครับงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้แม่น้องน้ำขิงแกถูกเลข159ครับ คือเลขบน ที่ไปที่มาของ159แม่น้องน้ำขิงแกฝันเกี่ยวกับ เห็นผู้หญิงแก่ๆอยู่ศาลหลักเมือง เม็ดเดียวตัวเดียวครับคือ59แต่แม่น้องน้ำขิงแกก็ตี159คือหนึ่งในนั้นนี่แหละคือที่ไปที่มาของ159ครับ ถูกไม่เยอะหรอกครับถูกแค่นิดเดียว งวดนี้ครับ น้องเพิ่นฝัน เพิ่นว่า หนูฝันน่ะ เห็นผู้ชายแก่ๆงวดก่อนน่ะ ที่ว่ามาบอกเลขอ่ะ หนูฝันเห็นผู้หญิงแก่ๆงวดนี้หนูเห็นผู้ชายแก่ๆลักษณะคล้ายๆเหมือนกับฤาษี หนูกับบ่ฮู้ว่าเป็นคนหรือเป็นผี จักเป็นเทวดาหรือเปล่าหนูกับบ่ฮู้ แต่ในความฝันน่ะ เพิ่นมาบอกหนูว่า ซื้อเอาเด้อนาง ซื้อเอาเด้อนาง หนูก็เลยบ่เข้าใจว่าให้ซื้ออีหยังน้อประมาณนั้น หนูก็พยายามทำความเข้าใจว่า ซื้อเอาเด้อนาง หนูก็ยังคิดว่าเป็นฤาษีหรือเป็นพระหรือเป็นคนหรือเป็น คนแก่หนูก็สับสนนะเพราะว่า หนูก็บ่เคยเห็นนะหนูก็บ่เคยเห็นฤาษีใช่ไหม ในความฝันครับน้องตังโอ้เนาะแม่น้องน้ำขิงเนี่ยคือเพิ่นน่ะบอกว่าเพิ่นไปวัดแห่งหนึ่งครับแล้วก็ไปเจอศาลา ศาลาเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่ค่อยไหม้หรอกครับเป็นศาลากึ่งไม้กึ่งปูน ออกจากเก่าๆแน่ แล้วก็แม่น้องน้ำขิงคือเพิ่นเมื่อยว่าซั่นมันร้อนอากาศมันร้อนเพิ่นก็เลยสิไปนั่งหลบแดดสินะ อยู่ในวัดนะครับอยู่ในวัดคือในความฝันได้นี่ เพิ่นว่าเพิ่นฮ้อนเพิ่นก็เลยสิไปนั่งหลบแดดอยู่ในศาลาเล็กๆเหมือนกับกระท่อมนะครับกึ่งไม้กึ่งปูน เพิ่นก็เลยไปนั่งอยู่หั่นครับบัดพอไปนั่งแล้ว ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งครับแก่ๆ ลักษณะเหมือนกับฤาษี ลักษณะเหมือนกับ พระ ย่างมาครับย่างมาไกลๆแต่ในมือของคนแก่ๆครับ มีถือไม้เท้าด้วย แล้วก็ย่างมาแนบหน้าของแม่น้องน้ำขิงครับแล้วก็บอกว่า ซื้อเอาเด้อหนู ซื้อเอาเด้อนางจ้ะนะครับ ซื้อหยังน้อมาซื้อเอาหยังเด้อซื้อเอาหยังน้อ คือแม่น้องน้ำขิงนี่คือเพิ่นพยายามคิดว่า ผู้ชายแก่ๆมาบอกให้ซื้อเอาหยังซื้ออีหยังน้อ จู่ๆครับ ผู้ชายแก่ๆคนนั้นครับที่ว่าถือไม้อยู่ แล้วก็ เอาไม้นะครับไปเขี่ยในกระเป๋าของแม่น้องน้ำขิง ซึ่งแม่น้องน้ำขิงคือเพิ่นจะใส่เสื้อแบบเสื้อมาห่มนะครับข้างล่างมันจะมีกระเป๋า เพิ่นครับเอาไม้ครับเอาไม้เท้านะครับไปเขี่ยอยู่ในกระเป๋าเสื้อของแม่น้องน้ำขิง แล้วก็แม่น้องน้ำขิงเพิ่นก็คิดว่าให้ข่อยซื้อหยังน้อให้หนูซื้อหยังน้อเพิ่นก็เอาล้วงมือครับ แม่น้องน้ำขิงครับล้วงมือขวานะครับล้วงมือขวา แล้วก็หยิบขึ้นมาดูครับ มันเป็นกระดาษครับ มันเป็นกระดาษแล้วก็มีตัวเลข เป็นเลข3ตัว เป็นเลข3ตัว ซึ่งแม่น้องน้ำขิงก็เห็นทุกตัวแหละครับ จนได้ตกใจ แล้วก็มองไปหาผู้ชายแก่ๆคนนั้นอีกรอบหนึ่ง ผู้ชายแก่ๆคนนั้นคือกระบอกย้ำอีกรอบหนึ่งครับว่า ให้ซื้อเอาเด้อนาง ให้ซื้อเอาเด้อหนู แล้วก็เดินหายแวบไปเลยครับ แม่น้องน้ำขิงครับ ตื่นขึ้นมา จำความฝันได้แม่นมาก แล้วก็จำตัวเลขได้แม่นมาก ตอนแรกหนูก็คิดว่าให้หนูซื้ออีหยังน้อ ให้หนู ซื้ออีหยังสินะให้ซื้อเอาเด้อนางให้ซื้อเอาเด้อหนูสินะ บัดพ่อเพิ่นเอาไม้เท้าสี่อยู่ในกระเป๋าเสื้อ หยิบออกมาครับมันเป็นตัวเลข มันเป็นตัวเลขที่ว่าหนูเคยซื้อ ตามมาทุกงวดเลย ผมถามว่าแล้วสรุปว่า เป็นผี หรือเป็นคน หรือเป็นพระหรือเป็นฤาษีหรือเป็นเทวดา แม่น้องน้ำขิงครับตอบคำเดียวเลยหนูบ่ฮู้หนูบ่ฮู้หนูบ่ฮู้ว่าเป็นอีหยัง ก็เหมือนกับฤาษีก็เหมือนกับพระก็เหมือนกับเทวดาเหมือนกับผู้ชายแก่ๆแม่น้องน้ำขิงกับตอบแบบนี้ครับแต่ว่าผมคิดว่า น่าจะเป็น เทวดาในร่างฤาษีครับแต่ว่าเป็นฤาษีแก่ นี่คือผมการันตีเลย เหมือนกับความฝันของ แม่กล้วยปะ หรือแม่อย่าง ที่ว่าเพิ่น นั่งรถมาเนาะครับเนาะนั่งรถมาในร่างพระครับเทวดาในร่างพระแม่กล้วยครับแม่กล้วย แล้วก็บอกเลขนะครับที่ว่าแม่กล้วยกำลังเกี่ยวเขาอยู่นะแต่งวดนี้คือ แม่น้องน้ำขิงครับเพิ่นเห็นตัวเลขครับแล้วก็เทวดาน่าจะบอกว่าให้ซื้อเลข ให้ซื้อเอาตัวนั้นครับ ตัวเลขที่แม่น้องน้ำขิงครับเห็นนะครับเด้อมันเป็นตัวเลขที่ เพิ่นซื้อมา ตลอดเลย คือเลข059 359 459 859และ959และ759ถ้าถามว่าทำไมเลขหลายตัวจัง คือ เพิ่นฝันตั้งแต่งวดผลครับว่า ผู้หญิงแก่ๆเขียนเลขให้ตัวเดียวคือ 59 หนึ่งในนั้นคือที่ล่าสุดที่มันออกเมื่อกี้ก็คือมันออก 159 ครับ แล้วก็แม่น้องน้ำขิงคือ แกเขียนเลขไล่ยาวนะครับ มันออกไปแล้วงวดหนึ่ง แล้วก็งวดนี้เทวดามาบอกว่าให้ซื้อเอาเด้อนาง แสดงว่าเลข 3 ตัวครับ อาจจะอยู่ในนี้ก็ได้ ผมเลยถามเนาะว่า เลขหลายตัวบ่ปะนี่ มันจำได้ไม่หมดแน่นอน ใช่ครับ แม่น้องน้ำขิงคือจำไม่ได้สักตัวหรอกครับ แต่ว่าเห็นว่ามันลงท้ายด้วย 59 หลายหางมาก น้องมันก็เลยบอกว่า เป็นเลขที่น้องซื้อตามมาทุกงวด ผมเลยถามว่า แล้วมีเลขตัวไหนที่เฮาชอบแฮงที่สุดบ่ น้องก็เลยบอกว่ามีอยู่ 2 ตัวครับที่น้องชอบมาก น้องชอบ 059 กับ 459 ครับ คือน้องชอบมาก จริงๆแหละเนาะ มันก็ไล่ครับ ไล่ยาวไปหมดแหละครับ แต่น้องเกริ่นมาก็คือมี 059 2 059 259 359 459 759 859 และ 959 นี่คือเลขที่น้องบอกครับ แต่น้องชอบมากก็คือ 059 กับ 459 เดี๋ยวผมจะวงกลมให้ครับ น้องชอบมากคือ 059 กับ 459 นอกนั้นคือน้องว่า ซื้อพอลุ้นก็ได้ค่ะ ซื้อพอลุ้นก็ได้ แต่น้องก็ซื้อไม่เยอะนะครับ น้องซื้อแค่เล็กๆน้อยๆสินะ ทุกคนไม่ต้องซื้อตามน้องหมดทุกตัวก็ได้ ซื้อแค่ตัวที่ชอบก็ได้ น้องว่าน้องชอบ 059 กับ 459 ครับ สองตัว นอกนั้นคือเอาไว้เป็นตัวเลือกก็ได้ แต่ถ้าถามว่าน้องซื้อไหม น้องซื้อหมดทุกตัวครับ แต่เน้นสองตัววงกลมให้ครับ ลองพิจารณาครับ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 66 ขอให้ทุกคนโชคดีครับ มันหมาน ซื้อเลขตัวไหนก็ขอให้ถูกนะครับเนาะ